สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มาค่ะพี่น้องวันนี้สมภามากิน กินข้าวเนาะค่ะ แกงหน่อไม้แหนงหน่อไม้ไร่สดๆค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ สมใส่ไข่มดแดงน้อยๆนี่มาพร้อม มาค่ะ แซ่บๆกระสมเด้อค่ะ อืม แซ่บค่ะพี่น้อง หนาวมื้อนี้ มื้อนี้ ข้าวเหนียว มื้อนี้วันที่ยี่สิบสองค่ะพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นลงอีก มาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆกระสมมาสด ร้อนๆนำกัน แหนงมันค่ะ หอมๆนัวๆค่ะ ใส่น้ำปู อันนี้มาแข่งค่ะพี่น้องมะเขือพ่วงอะนะอันนี้ แจ่วปลาแดก ผักนอก แจ่วปลาแดกตอนค่ะพี่น้อง ปลากระเดิดปลากระดีค่ะ หน่อไม้อ่อนดีค่ะค่ะ มักแปบ ทั่วแปบค่ะพี่น้อง ยับเข่าได้ค่ะบ่แม่นยับออก ใบชะพูค่ะ กินกับแกงหน่อไม้ก็ได้แซ่บ สีกปลาแดกบานนี้ค่ะ กวางตุ้งดอกค่ะ อืม แซ่บค่ะ อืม อืม หมากลิ้นฟ้าเผาค่ะ อืม แกงเป็นแหนงแบบนี้แซ่บค่ะ ขมค่ะ หมากดินฟ้าเผา อืม <laughs> มาคุยกันอีกแล้วค่ะนก ยำหมักตุ้มแขกค่ะ ทั้งภาคเหนือมันสิอัน กินกับซุปหน่อไม้พร้อมค่ะ กับยำหน่อไม้นะคะ ยอดดอกแคค่ะ กินกับแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง เอาล่นไฟจังหน่อยหอมหอม อืม แซ่บจน หยุดบ่ได้ค่ะพี่น้อง อืม อันนี้ลูกโดด สดบ่ไหวได้ค่ะพี่น้อง ลูกโดดพริกขี้หนู อืม ไปละค่ะมื้อนี้ส่งมาพามากินข้าวกับแกงหน่อไม้เนาะค่ะพี่น้องสดร้อนๆโตกับอากาศเย็นค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเขามาติดตามรับชมเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจสมเม็ดคลิปต่อๆไปค่ะส้มซ่าพาเเซ่บลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ